อ่ะในส่วนของแผนที่ ในธีมอวกาศ กำลังจะเข้ามาใน Call of Duty Mobile เร็วๆนี้ในเดือนหน้านะครับซีซั่น 6 นี้โหมด 4-4 นะ ในธีมของกันดั้มจะเป็นโหมดที่จำกัดเวลา จะเล่นได้ในเฉพาะโหมดพิเศษนี้เท่านั้น ไปต่อสู้กันบนโคโลนี ในอวกาศนะ ก็ ในส่วนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครให้เล่น พิเศษไหม แบบเหมือน แบบเป็นตัวละครของกันดั้มให้เรามาเล่นในช่วงกิจกรรมเฉยๆอะไรเงี้ย ก็รอติดตามกันต่อไปหรืออาจจะเป็นตัวละครของคอปเรามาเล่นในโหมดกันดั้ม อ่ะรอติดตามกันต่อไปครับว่าข่าวจะเป็นยังไงต่อ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญฝากกดติดตามแล้วก็กดใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะฝากแชร์เพื่อนด้วยที่ยังไม่รู้การ collab ของกันดั้มนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ